ตื่นเช้ายังไม่ได้ไปไหน รีบมาเร็วไวเปิดดูทีวี สุดยอดฟันธงเวลาดีพาไปทุกที่ทั่วถิ่นแดนไทย
สวัสดีครับพี่แดงพรพัฒน์พิสุวิทย์แฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้าทางช่อง9ทุกคนทุกท่านนะครับผมนำท่านมาเยือนเมืองล้านนาเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เมืองเชียงใหม่ซึ่งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยนี่คือสุดยอดฟันธงครับ ทุกครั้งที่เดินทางขึ้นมาทางเมืองล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ผมต้องมากราบไหว้วันทาสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ทั้งสามพระองค์นี้มีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยเนื่องจากองค์พ่อขุนเมงรายมหาราชเป็นปฐมแห่งราชวงศ์เมงรายนั้น พระกษัตริย์พระองค์นี้เป็นพระกษัตริย์ที่มีพระบารมีเป็นมหาราชพระองค์หนึ่งของปวงชนชาวไทย พระกษัตริย์อีกพระองค์หนึ่งพ่อขุนรามคำแหงมหาราชถือว่าเป็นพระกษัตริย์พระองค์แรกที่ได้จารึกอักษรไทยให้ลูกหลานไทยได้มีภาษาใช้เป็นภาษาประจำชาติและพ่อขุนงำเมืองแห่งเมืองพะเยาสามพระองค์ตั้งสัตยาอธิษฐานเป็นสมัครสมานสามัคคีแห่งกษัตราจะไม่ลุกลานต่อกันจะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เป็นที่พึ่งพาของมหาชนนี่คือเมืองหลวงรัฐอาณาจักรชาติไทยที่ยิ่งใหญ่ฟันธงครับ เอาละครับ เรามากราบไหว้สักการะวันทาขอพระบารมีเพื่อให้แฟนรายการคุยโขมงข่าวเช้าหรือมีโอกาสในภายภาคหน้าจะได้มากราบสักการะวันทาเยือนเมืองล้านนาเป็นมหามงคลตามผมมาเลยครับณที่ตรงนี้เมื่อปีพุทธศักราช 2550 นะครับผมได้มาประกอบพิธีทำบุญกุศลถวายเป็นวัตกุศลแด่ดวงพระวิญญาณของสามพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังผมนี้นะครับโดยท่านนายกองเอกรองผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ในขณะนั้นท่านประกอบพิธีแล้วก็เกิดอาทิตย์ทรงกรดครับเอาภาพบรรยากาศในวันนั้นมาให้ชมเห็นไหมครับในวันที่ประกอบพิธีทักษิณานุปทานทำบุญอุทิศให้ดวงพระวิญญาณทั้งสามพระองค์ที่แห่งนี้เคยมากราบไหว้สักการะตั้งแต่ยังไม่มีชื่อเสียงแล้ววันหนึ่งมีชื่อเสียงมีความสำเร็จคงจะมีพระบารมีของมหากษัตริย์สามพระองค์นี้ช่วยดลบันดาลประทานพรคุ้มครองให้กับผมนั้นได้ประสบความสำเร็จถ้าหากทำกิจการงานอันใดในแผ่นดินนี้บางทีทำแทบตายขยันแทบตายไม่เจริญรุ่งเรืองหาโอกาสมากราบไหว้สักการะอย่างที่ผมนำทำอย่างนี้ น่าจะเกิดเป็น ปาฏิหาริย์ในชีวิตที่ประกอบกิจอันใดจะประสบความสำเร็จดังประสงค์เอาละครับท่านที่ยังไม่มีโอกาสได้มาเดี๋ยวพนมมือไหว้อธิษฐานไปพร้อมๆกับผมผ่านหน้าจอทีวีคุยโขมงข่าวเช้าในวันนี้เชิญเลยนะครับ สาธุสาธุสาธุอาหังพันเตมะมะมาตาปิตุนังปิยะมหาพรหมานังตินนังมหาราชานังปาเทวันทามิสัพพทาเอเตนังสัจวัชเชนาโสติเมโหตุสัพพทาขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทข้าแต่ดวงพระวิญญาณของพ่อขุนเมงรายมหาราชดวงพระวิญญาณพ่อขุนรามคำแหงมหาราชดวงพระวิญญาณของพ่องามเมืองขอให้เกิดสามัคคีธรรมในประเทศนี้ขอให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ปกป้องคุ้มครองผองชาวประชาให้มีความสุขเจริญในทั่วหน้าข้าพุทธเจ้าทำบุญกุศลแต่คราใดขออุทิศบุญกุศลนั้นถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมภารพระองค์ทั้งสามพระองค์ขอพระองค์ทรงพระเกษมสำราญในสวรรค์ชั้นฟ้าและโปรดแผ่พระบารมีให้ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายประกอบกิจอันใดอันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมมีวิริยะฉันทะจิตตะวิมังสานำพาจงเป็นอาญาสิทธิ์ให้ประสบความสำเร็จร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดาทั้งหลายสิ่งที่ข้าพุทธเจ้าได้อธิษฐานนี้จงสำเร็จและเกิดขึ้นแก่ปวงชนชาวไทยผู้เป็นคนดีและจากนี้ก็ขอให้พ้นโพยภัยอุบัติเหตุอุบัติภัยนานาประการจากนี้สืบไปเมื่อหน้าด้วยเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ เอาละครับนี่คือสิ่งมหามงคล ที่ทุกท่านผู้ชมรายการควรหาโอกาสมากราบไหว้สักการะวันทาเมื่อเยือนอาณาจักรล้านนาเมืองนพบุรีศรีนครพิงค์เมืองเชียงใหม่นี่คือสุดยอดฟันธงครับ ต้องหาโอกาสมากราบไหว้สักการะที่ที่นี้เคยมีบารมีมหากษัตราแห่งล้านนาทุกพระองค์ดังนั้นใครที่มุ่งตรงความสุขความสำเร็จลองมาตั้งสัตยาอธิษฐานอาจจะเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตที่จะทำให้คุณนั้นประสบความสุขความเจริญตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเอาละครับวันนี้คุยโขมงข่าวเช้าช่วงสุดยอดฟันธงหมดแล้วครับต้องพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้โชคดีสวัสดีครับ